คุณธีรวัฒน์นี่มีกรดไหลย้อนนะฮะเอาละทราบไหมฮะว่ากรดไหลย้อนเป็นมาเมื่อไหร่แล้วก็เพราะอะไร
ผมเป็นกรดไหลย้อนตอนแรกยังไม่รู้ตัว รู้แต่ว่ามันมีอาการอึบขึ้น
อืม เลอ
อึบอ่าแล้วก็มี
มีแก๊สขึ้นมา
อ่าใช่ตอนนั้นยังไม่หนักเท่าไหร่มันจะมาหนักตอนที่ผมทำงาน
ครับ
ผมเป็นพ่อค้า
อืมอืม
ทำงานเอ่อคือนอนไม่เป็นเวลาแล้วก็กินไม่เป็นเวลา
อืมฮึ
คือผมเนี่ยจะนอนสี่ทุ่ม
นอนตอนสี่ทุ่ม
ใช่แล้วก็ตื่นตีสามเพื่อออกไปทำงานถึงห้าโมงเช้า
ตื่น ตื่นตีสามเพื่อไปทำงานถึงตีห้า
ใช่ ใช่ ใช่เอ่อห้าโมงเช้าเลยครับ
ห้าโมงเช้าสิบเอ็ดโมงอ่าอ่าฮะ
สิบเอ็ดโมงใช่ สิบเอ็ดโมง
อ่าฮะ
ทีนี้ก็เลยมีพฤติกรรมการกินที่ที่ไม่เหมือนคนอื่นก็คือพอกินเสร็จก็นอนเลย
อ๋อเพราะนอนสี่ทุ่ม
ใช่
พอกินกินมื้อสุดท้ายก็คือตอน
อ่าหกโมงเย็น
หกโมงเย็นเสร็จปุ๊บนอนเลย
ใช่นอนเลยบางทีก็สามทุ่มก็คือสามทุ่มอ่ะอืม
อ่าฮะ กินกินมื้อหนักเบาแค่ไหนก็
โอ้จัดเต็มฮะ
จัดเต็มฮะเออเพราะดูทรงแล้วน่าจัดเต็มฮะ
จัดเต็มเลยฮะ ประมาณนั้นเลย
<laughs> อ่าอ้าวเสร็จปุ๊บกินปุ๊บนอนเลยนี่สันนิษฐานได้เลย
<laughs> ครับแน่นอน
และอาการมันก็คือ
อ่าจริงๆแล้วผมเมื่อก่อนนะเมื่อตอนเมื่อตอนนั้นอ่ะผมดูดบุหรี่ด้วยแล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์
อืม อ่าดื่มเหล้าอ่ะอ่าดื่มเหล้าอืม
อ่าแน่นอนครับนิดนึง
พอดื่มแอลกอฮอล์เดี๋ยวก็นึกว่าแอลกอฮอล์ล้างแผลหรอก
<laughs> ก็พอตื่นมามันก็จะมีอาการทีนี้มันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ อ่าอาการแรงขึ้นเรื่อยๆคือตื่นมาแน่นหน้าอก
อืม
แสบหน้าอกเลย
อืม
แล้วมันจะเริ่มตีขึ้นน่ะตั้งแต่ตรงช่วงนี้
อืม
ขึ้นมาถึงลิ้นปี่หลังจากนั้นมันมันเหมือนมีลมมันดันขึ้นมา
อืม
เป็นน้ำเปรี้ยวๆออกมาด้วยสีออกเอ่อเขียวๆจางๆหน่อย
เออ คือมันออกมาทางปากเลยเหรอ
ตอนเช้าใช่เช้าออกมาเลยครับผมจะมีกระโถนตอนนั้นมันจะมีกระโถนของผมส่วนตัวเลยตื่นมาต้องตรงนั้นก่อนเลย
ครับ
คือ
คายออกมานี่เป็นน้ำใสสีเขียวๆเลยนะ
ใช่ แล้วตอนนอนก็จะมีอาการแสบอกด้วย
โอ้โห
ฮะแล้วก็ทีนี้พอเป็นหนักเข้าเนี่ยผมก็เลยไปร้านขายยา
อืม
ก็เลยไปเล่าอาการให้เภสัชร้านขายยาฟัง
ครับ
เขาก็เลยให้ผมแนะนำว่าเอ้าเอางี้ละกันกินเอ่อยาธาตุขาวเนาะจะได้ดีขึ้นก็เอายาธาตุ
ยาธาตุน้ำขาวอะเหรอ
ใช่ครับยาธาตุน้ำขาวฮะ
เออเออเอ๊ะมันไม่น่าเกี่ยวกันนะ
ครับ เออ กินกินยาธาตุเนี่ยสามปีเต็มๆเลย
กินมาสามปี
ครับ
อ้าวกินแล้วไม่หายแล้วคุณก็ยังกินอยู่นั่นนะ
ครับผมก็ไม่ได้คิดอะไรไงก็เออกินก็กิน ก็ไม่เป็นไร
งั้นไม่ใช่เภสัชกรแล้วล่ะที่ให้ของคุณไปเออ
<laughs> ครับผม
เออเออเอออ่ะ
ทีนี้เรื่องของผมเนี่ย เอ่อมันมันก็เป็นเป็นหนักเรื่อยๆจนวันนั้นเนี่ย ผมไปบ้านพ่อบุญธรรมแกก็เห็นผมวางยาธาตุน้ำขาวไว้ ตรงนั้นแกบอกลูกลูกเป็นไรทำไมลูกต้องกินบอกว่าเป็นกรดไหลย้อนป้า กรดไหลย้อนมันมันมันแรงมันแรงมาก
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นก็ไม่หาย
แกก็เห็นอาการ ใช่
กินยาที่ว่าก็ไม่หาย
มัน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 ช่วยให้ให้ให้มันเย็นเฉยๆแล้วก็แต่ว่าอาการอาการอาการอ้วกอาการเปรี้ยวก็ยังมีอยู่
อ๋อ แต่กินแล้วก็ไปนอนก็รู้
ใช่ใช่ครับ
ไม่คิดหาวิธีรักษาอย่างอื่นแล้วเช่นไปหาหมอเปลี่ยนหมอ
เออก็ไม่ได้ ไม่ฮะไม่คิดเลย
ก็ทนมันไป
ครับก็คิดว่าตัวเองเออมันก็แค่เนี้ย
สามปีนะ
<laughs> ครับผมสามปีเต็มๆเลย
โอ้คุณแข็งแรงมากเลยนะ อาจารย์ครับกรณีของน้องน้องเอ่อธีรวัฒน์เนี่ย เขาเขาไม่ใช่จากจากหูรูดที่เสื่อมใช่ไหมฮะ กรณีของกรดไหลย้อนที่เราเคยคุยคุยกันว่าเออบางคนเนี่ยเป็นหูรูดเสื่อมแต่พฤติกรรมของเขานี่คือทานแล้วนอนเลย
ค่ะ ก็อันนี้ก็เสื่อมได้นี่
อ๋อไม่ได้ต้องเกี่ยวกับอายุเลย
เพราะว่าอาหารมันทานมื้อหนักใช่ไหมฮะ
หนักทุกมื้อครับอาจารย์
หนักทุกมื้อเพราะว่ามันเยอะเกินไปไงฮะ
ครับผม
อืม
จัดเต็ม
คือทาน
จัด
จัดเต็ม
ทานอาหารเยอะเนี่ยมันจะทำให้เกิดกรดไหลย้อนได้เช่นกัน
เต็มฮะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นผมเรียนถามอาจารย์ว่าจะทานแค่ไหนถึงรู้ว่า
ครับ
พอดี ไม่อิ่มไม่เยอะจนเกินไป
จริงๆต้องทานช้าๆไม่ทานเร็วนะคะเพราะทานเร็วเนี่ยเราจะอิ่มช้าเราจะกินเยอะมาก
ก็บุฟเฟ่ต์มันจับเวลาอาจารย์ มันให้กินอยู่เก้าสิบนาทีอะแล้วมันก็มาเร่งเวลายื่นอยู่นั่นนะ <laughs> ไม่ได้แซวเล่นนะอาจารย์
ค่ะต้องกินช้าเพราะว่า เวลาเราทานอาหารเข้าไปถึงกระเพาะเนี่ยมันจะส่งสัญญาณขึ้นไปที่สมอง
ครับ
ว่าอิ่มแล้ว ในขณะนี้
อืมมันมีกระบวนการของมัน
อ่าแต่ถ้าเรากินเร็วๆมันเข้าไปเยอะทันทีใช่ไหมฮะ
ครับ กว่าสมองจะบอกว่าอิ่มนี่ผ่านไป
อ่า มันเยอะแล้วเต็มกระเพาะละล้นกระเพาะละ
อ่า ซึ่งอย่างลักษณะของธีรวัตรก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะแล้วทานอาหารมันด้วยเปล่าฮะ
ทุกอย่างครับ
ทุกอย่าง
เบคอน
แน่นอนครับ
<laughs>
หนังไก่
ไก่ทอด
ไก่ทอดนะต้องติดมัน
แกะ ประมาณนั้นเลยครับ
เออนะฮะ
โดยเฉพาะของหวานเป็นของชอบกินก่อนนอนมาก
นี่อนาคตเบาหวานจ่อแล้วนะฮะ
<laughs>
แล้วก็ต้องต้องต้องกล้วยด้วยกลั้วด้วยเหล้า
เออ กลัว กลัวด้วยเหล้าด้วย
ประมาณนั้นเลยครับเมื่อก่อน
<laughs> ประมาณนั้นเลยฮะ
<laughs> ก่อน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 ที่
แอลกอฮอล์ก็ทำให้หูรูดอ่อนแอได้
แอลกอฮอล์ด้วย อ๋ออ่ะเสร็จแล้วคุณพ่อมาเห็น
ครับก็เลยถาม
ว่าเป็นอะไร
อ่า แล้วแกก็ไม่ได้สนใจผมอีกเลยแล้วก็ปล่อยปล่อยผ่านไปจนจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย ถามพอกระทั่งวันหนึ่งผมกลับมาจากงานกลับมาจากทำงาน ก็วันนั้นกลับมาบ้านเปิดฝาชีดูไม่มีอะไรกิน
อืม
ไม่มีอะไรกินก็งุนงิดแล้วเอ๊ะไม่มีข้าวกินไปเปิดตู้เย็น เจอน้ำมังคุดอยู่หกซอง ผมเลยขโมยแกกิน <laughs> ผมขโมยแกกินสองซองแล้วผมก็นอนเลย คือมันหิวครับมันหิวมันไม่มีอะไรกิน
ครับเข้าใจฮะคนหิวฮะ
ก็เลยไปตอนแรกมองดูเอ๊ะอะไรวะเป็นซองซอง น้ำยาปรับผ้านุ่มคิดเลยในใจ
เออ คุณไม่คิดอย่างนั้นบ้างเหรอ
มองแล้วแล้วมีรูปเหมือนผู้หญิงหรือผู้ชายวิ่งวิ่งลันล้ากัน
เอ้ยแต่คุณก็คิดได้แต่คุณก็คิดได้นะน้ำยาปรับผ้านุ่มใครเอามาแช่ในตู้เย็น
คิดในใจน้ำยาปรับผ้านุ่มแน่นอนแต่ว่าโอเคอ่านอ่านภาษาอังกฤษอ๋อ Mango Teen Juice
อ๋อ
น้ำผลไม้
อ่าทานได้
กินกินไปเถอะกินกินไปเถอะก็กินเข้าไปแล้วก็เย็นนั้นก็นอน
ครับ
นอนปุ๊บทีนี้ป้าป๊าก็มาปลุกเอ้ยเอ้ยตื่นตื่น ผมก็ตื่นตื่นขึ้นมาปั๊บแกถามใครกินน้ำมังคุดป๊า ทำไมเหรอกินกินไม่ได้เหรอกินได้
อืม
แต่รู้ไหมนะมันกินเพราะอะไรผมบอกไม่รู้หิว
อ๋ออ๋อ
กิน หิวก็กิน
อ่าฮะ
อ่าพอพอเสร็จแล้วตื่นมาตอนแรกไม่สังเกตอาการตัวเองก็เลยมานั่ง นั่งมองเออทำไมวันนี้อากาศมันดีมันหายใจคล่อง อากาศมันดีดีเออพอหายใจคล่อง แล้วก็เริ่มมองอาการตัวเองว่าเออเอ้าอาการที่มันมีน้ำเปรี้ยวๆ
อืม
มันมันมันมีน้อยลง มันมีน้อยลงแล้วก็แล้วก็ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยแอะออกมาคือไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยอ่าไม่ค่อยไม่ค่อยออกมา
อืม อ่าไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยมาก
ทีนี้ป๊าป๊าก็ถามเออกินน้ำมังคุดไปแล้วเป็นไงบ้าง ก็ก็ดีนะก็มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยเออก็อิ่มสองซองนะฮะ
ก็อิ่มอ่ะ <laughs> โอ้โหกินเยอะจริงๆอ่ะ
คือมีอยู่หกซองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าป๊าป๊าซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้ป๊าก็เลยบอกเออพอกินไปแล้วเป็นยังไงบ้างลูกก็เลยบอกเออดีป๊าป๊ามันมันมันเป็นยังไงมันมันมีสรรพคุณอะไรอ่ะ
ครับ
แกก็เล่าให้ฟังถึงสรรพคุณของมันอ๋อมันช่วยลดอย่างนี้อย่างนั้นอ่า
อ่า
แล้วลูกกินไปอ่าใช่ถึงบางอ้องเลย
เลยถึงบางอ้อ
ทีนี้แกบอกเอางี้แล้วกัน ไหนๆหนูจะนอนแล้วหนูเอาไอ้นี่ไปกินแกก็ใส่มือมาเลยสองเม็ดกินไปทั่ว ภาษาโคราชบอกกินไปทั่ว <laughs> กินไปทั่วคือกินไปเลย
กินไปเลย
<laughs> กินไปเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมารับรองแจ่มแกบอกงี้เลย
อ่า
พอกินไปตื่นเช้ามาก็ เออตื่นมาก็เอออากาศดีนะแล้วก็อาการที่มันแสบอกเนี่ย
ไม่เป็น
ไม่เป็นเลยผมผมตกใจมากเพราะว่าผมเป็นมาสามปีนะ
อืม
อ่าหลังจากแล้วแล้วพอพอจากนั้นก็ห่างห่างไป
อืม
อาการคือกินกินแค่ไม่ถึงอาทิตย์มั้งพี่ตอนตอนช่วงแรกนะของผม
แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมใช่ไหม
เฮ้อไม่เลยครับ
ยังจัดเต็มเหมือนเดิม
ทุกช็อตครับ
อืม
ผมมาเคยกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมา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 หลายตัวอยู่ที่เกี่ยวกับกรดไหลย้อนแต่ว่ามันก็ยัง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 ไม่ชัดเจน
ไม่ดีขึ้น
ครับผมยังไม่ชัดเจนก็เลยเออมันคืนเดียวนะใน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 ตอนที่กินน้ำมังคุดแล้วมันลดลงอาการที่แสบมันน้อยลง ก็เลยก็เลยบอกป๊าป๊าแนะนำหน่อยก็เลยป๊าป๊าก็เลยให้แนะนำให้รู้จักกับอาจารย์ธนกรที่ศูนย์โคราช
อืม
แกก็เลยเล่าให้ฟังอ๋อมันเป็นอย่างนี้กระบวนการมันเป็นอย่างนี้ นะ
อืม
ผมก็เลยอ่ะตัดสินใจซื้อเลย
ก็เลยลองทานเลย
ครับเพราะว่าผมผมรู้ด้วยตัวเองไง
เริ่มกินจริงๆจังๆแล้ว
เออเริ่มกินจริงจังใช่แล้วครับสองปีสองปีที่ผ่านมา
อ๋อนี่ทานมาสองปีแล้ว
ครับผม
อ๋อแล้วกรดไหลย้อนดีขึ้น
สองปีที่ผ่านมา ดีขึ้นครับดีดีขึ้นดีขึ้นอย่างอย่างชนิดที่ว่าอาทิตย์เดียวเนี่ยผมแบบ หายใจได้คล่องขึ้นเลยแล้วก็อาการอาการกินแล้วตื่นมาแล้วมันแน่นหน้าอกมันไม่มี อาทิตย์เดียวครับแบบรู้เรื่องเลย
อืม อ่าอาจารย์ครับ
แล้วก็แล้วก็จากนั้นผมตัดสินใจกินมาตลอดเลยแล้วผมก็ไม่เลิกกิน
อืมอืมอ่ะ
ฮะ
แต่แต่ก็อาหารก็ยังจัดหนักอย่างเดิม
ทุกมื้อครับ
ก็ต้องกันไว้ไง ก็เลยได้บิมมาช่วยไงฮะอาจารย์ อย่างนี้จะช่วยได้ไหมอาจารย์
ก็คงต้องกินสี่เม็ดไปตลอดชีวิต
ไปตลอดนะฮะ
ครับกินผมกินตื่นเช้ามาผมกินเลยแล้วก็ก่อนนอนผมก็กินอีกสองเช้าสองเย็นสองพูดง่ายๆ
อืม อ่า อ่
ผม
ก่อนนอน
า
วิธีวิธีที่ถูกต้องก็น่าจะแนะนำกันว่าเออก็จัด
เช้าสองก่อนนอนสอง
ปรับ
ให้มันเบาหน่อยแล้วกัน
<laughs> ครับ
ไอ้มื้อไอ้มื้อก่อนนอนนะให้เบาหน่อย
เออใช่ใช่ใช่ไอ้
ครับ
อ่า
มื้อที่มันที่มันทำให้อิ่มโดยไม่รู้ตัวเนี่ยนะฮะ
ครับ
เออไอ้ตรงเนี้ยเราจัดเบาหน่อยแล้วก็แคปซูลเราไม่ต้องใช้สี่เม็ดหรอกถ้าเราจัดถ้าเรากินแต่พออิ่มนะ
อืม ครับ
แล้วก็ก่อนนอนก็อย่าให้กินเยอะไปผมก็ลดลงได้
อืม
เหลือสองแคปซูลต่อวันก็น่าจะได้แล้ว
อืมหืม
นะครับเพราะว่าสองปีแต่ไม่เป็นไรสองปีสี่เม็ดวันละสี่เม็ดสี่เม็ดก็คือป้องกัน โอกาส ที่จะเกิดเป็นมะเร็ง แน่นอน
อืมอืม
แน่นอนเพราะว่ามันจะไปเพิ่มเม็ดเลือดขาว ที่ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้ทำหน้าที่ได้ดีขึ้นแน่นอนครับ
ครับ อย่างน้องนี่เขายังหนุ่มด้วยอาจารย์
ครับ
เริ่มทานตั้งแต่ตอนนี้ก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยมันสมดุลไป
ครับ
ต่อเนื่องได้
ก็ ก็ถ้าทานมาสี่เม็ดต่อวันเป็นเวลาสองปีนะป่านนี้ภูมิคุ้มกันเป็นแรดแล้วนะ
ว้าว
<laughs> แข็งแรงนะฮะ
<laughs> ครับ
นะครับเอาละครับขอบคุณมากครับธีรวัตรครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์